ว่าสิบ่ได้กินกาแฟเพราะว่านี่เขาว่าเพิ่นปิดร้าน ปีดาเราไปหาอยู่กับหามิจิโปม <laughs> ปิดร้านไปหาจิโปมหมานี่บ่ล่ะปีดาว่านี่
จ้าได้อยู่
พอพอได้กินเนาะพอจิโปมบ้านเฮามันหอมเด้เวลาเฮา มาป่นมาขัวมันสิแซ่บนะครับบ่คือจิโปมเลี้ยงเด้ เช่นเคยเหมือนเดิมครับกาแฟร้อน
ค่ะแป๊บนึงนะคะ
หน้าน้ำค่ำ นอกเหนือจากขาย น้ำดื่มแล้วน้ำปั่นแล้วนี่ยังมีอันนี้เด้
หน่อไม้ส้มใช่ไหม
ครับหน่อไม้ส้มโอ้คือเฮ็ดขาวงามดีเลยพี่ดา
จ้าหน่อไม้กอได้ค่ะ
หน่อไม้เปาะ
โล ได้
โอ้กระปุกจักบาท
ร้อยสามสิบ
ร้อยสโอ้ปุกบักใหญ่มึงดิผมจะพรีเซนต์ก่อน โพน
โลนั้นหนักมาก
โอ้บักจักโลเลยครับ
น่าจะประมาณเกือบสี่ค่ะ
เกือบสี่โลเด้อครับร้อยร้อยสามสิบเนาะ ร้อยสามสิบพิกัดมาแนะนำค่ำเด้อมาอุดหนุนบิดาเพิ่นนี่เห็นบ่ โรงเรียนเขมราฐหรือว่า ผู้ใดเห็นคลิปละมามา บ่มีเฉพาะขายกาแฟหรือว่าน้ำดื่มเด้อครับ ชาเย็นนมเย็นมีเบิดซุแนวล่ะบ่ว่านี่ผิดหวังมาเขามาแล้วผิดหวัง
เนี่ยค่ะเรื่องจะไปหาเห็ดเรื่องจะไป
เออ ผิด บ่ต้องโทรหากันก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้เพิ่นมีเขตพร้อมเพิ่นมีอันนี้ของน้อยนะพร้อมนี่ บ่แม่นตะกร้าน้อยนี่
เดี๋ยวกาผ่าค่ะ
โอ้เป็นเขตเอิ้นเงินเด้อนะครับคือเฮ็ดดีแต่เนาะเนี่ยเก็บเงินเพิ่น กาแฟฮ้อนบ่มีหมู่มากิน ต้อนรับเด็กหนองบัวด้วย เด็กหนองบัวก็มาคากบ่บาดนี่ เด็กหนองบัวน้องโอปอไผจำ ทักทาย เอฟ ซี น้องโอปอทักทายแน่ ไผจำน้องโอปอได้แต่แต่แรกๆเฮาเฮ็ดคลิปนั่นไปหา ขุดกับปูแบกกระสอบข้าวเนาะแรกๆนี่แต่แต่ผมเฮ็ดคลิปแรกๆนี่โอโอปอตอนนั้นอยู่มมสองมสามเนี่ย แบกกระสอบข้าวขึ้นเล่านะ คลิปเดี๋ยวผมจำได้อยู่ เดินทางมาจากหนองบัว เขาจะไปเรียนขอพ่อโอ้ จะเป็นเด็กขอพอต้อนรับด้วยนะ โรงเรียนเขมราฐวิทยาคมวันที่ยี่สิบเจอกันนะมีน้องอุ้ม มีน้องโอปอน้องโอปอเรียนเก่งนะเกือบสี่เกือบ สี่จุดศูนย์ศูนย์นะสามจุดเท่าไหร่นะเกต
สามจุดเก้าศูนย์
สามจุดเก้าศูนย์ถือว่าเรียน ดีๆนะครับเด็กเรียนเด็กเนิร์ดเด็กเนิร์ด <laughs> ใส่แว่นเด็กเนิร์ดใส่แว่น น้องโอปอเดี๋ยว ฮักอาทิตยอลงคลิปน้องโอปอนำใจน้องโอปอเต้นสวยๆฟอนบ่ได้คอยได้ดอกแต่ว่าเต้นเนี่ยที่หนึ่งหล่นนะ ผมทยอยส่งคลิปไปเบิ่งนะเมื่อกล้องจะเป็นน้องอุ้มอุ้มก็สิฮัดให้เต้นน้องอุ้มก็สิให้เต้น นะมีน้องอุ้มน้องโอปอน้องเก้านี่สามคนสิให้เต้น <laughs> ต้อนรับเด็กหนองบัวด้วยบ้านยังกับโรงเรียนหนูเรียน โรงเรียนอะไรนะ
นาวาศึกษาวิ
นาวังศึกษาวิทย์ หนองบัวนะครับเด็กในเมืองหนองบัวในจังหวัดหนองบัวลำพู ออกเนอๆจักหน่อยหนึ่งเด้อผึ่งมาใหม่ผึ่งมาใหม่ต้อนรับเนี่ย นักเรียนอยู่ที่เขมราฐวันที่ยี่สิบเราจะพาเด็กไปมอบตัวเข้าเรียนนะครับมีน้องอุ่มกับน้องโอปอ ฝากกันด้วยครับคุณครูและอาจารย์ทางโรงเรียนขอพรเนี่ย โอเคครับ